ซื้อของตามสีเสื้อ
ซื้อของตามสีเสื้อ
ในงบ สองร้อย ใครได้เยอะที่สุดเป็นผู้ชนะ ใครน้อยที่สุดหน้าขาวนะจ๊ะ
ครับครับครับ
แต่แป๊บนึง สีเสื้อฉันมันหาของง่ายด้วยสิ
ไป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  let's go
ไปไป ไป ไมมินห้าบาท สีเขียวออกฟ้าฟ้าสิบบาทได้แหละ ซูโม่ห้าบาท เคโนตอันนี้หมดอ่ะ เอานี้ไปแล้วกัน ไม่เคโนต ทิชชู่เปียก
เธอจากไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มมันทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนเคกว่าเธอลืมคนกันเองว่าเธอจะลืมไอ้เทงและมองเชงกลับเพลงปีซอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายไม่คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มมาเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกแล้วมานั่งหน้างอรางวัลที่มันชี้ก้อนนัดเดียวพอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอ
หนึ่ง
ฮักฮัก
สองสามสี่ห้า
ฮักคอไอ้เท ง
หกเจ็ด แปดเก้าสิบ ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว เอาแล้ว
สี่
มาแล้วเดี๋ยวแล้วอ่าอ่าหกห้าเจ็ดแปดเก้าเก้า
สิบ
สิบ
เสมอ
ได้ยังไง